รอย่อแล้วซื้อดีไหมนะครับอะไรแบบนี้นะครับนะบางคนก็ยังเชื่อผมอยู่ว่า จะมี New High ที่ 2,800 บวกบวกขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการหมอดูทองคำนะครับบายอาจารย์เติ้งนะครับรายการที่จะมาพูดคุยกันนะครับเรื่องของแนวโน้มทองคำที่จะเกิดขึ้นในแต่ละอาทิตย์นะครับมีทั้งทองคำที่เป็นแบบ Gold Spot นะครับแบบ USD ต่อออนนะครับแล้วก็ทองแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับวันนี้คลิปมาเร็วเป็นพิเศษนะครับเพื่อที่ว่า นักลงทุนทองคำนะครับที่ฟังคลิปผมอยู่เนี่ยนะจะได้วางแผนนะครับตั้งรับนะครับทองคำที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่เช้าวันจันทร์ได้เลยนะครับนะมาเข้าเนื้อหากันดีกว่านะครับเป็นไงบ้างครับ เรื่องของทองคำนะครับนักลงทุนทองคำส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าน่าจะมีทั้งกำไรแล้วก็มีทั้งขาดทุนนะครับเพราะว่าทั้งอาทิตย์นะครับตั้งแต่ทรัมป์นะครับสาบานตนเนี่ยนะครับ เป็นประธานาธิบดีสหรัฐเต็มตัวนะครับทองคำก็ปรับตัวขึ้นอย่างเดียวนะครับขึ้นแบบไม่พักเลยนะครับก็บอกแล้วว่าชื่อของทรัมป์นะครับไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับยังปรับตัวขึ้นต่อได้แบบเรื่อยๆนะครับ จากตอนแรกนะครับผมก็คิดว่า ราคาทองคำนะครับมันน่าจะปรับตัวลงได้บ้างนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 68 ที่ผ่านมานะครับจากราคาต่ำสุดณวันนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,689 เหรียญนะครับแค่ 5 วันนะครับจนถึงวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 68 เนี่ยนะครับทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาสูงสุดนะครับที่บอกเอาไว้เป๊ะๆเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับก็คือที่ 2,785 เหรียญนะครับก่อนที่จะมีการปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปิดตลาดที่ราคา 2,772 เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ 33.60 บาทต่อดอลลาร์นะครับแล้วก็ราคาทองแท่งออนไลน์ 9.5 นะครับก็เคลื่อนไหวที่กรอบราคา 44,000 ถ้วนจนถึง 44,100 บาทต่อบาททองนะครับเอายังไงต่อดีครับอาทิตย์นี้นะครับหลายคนก็ กล้ากลัวกลัวนะครับจะเข้าซื้อดีไหมนะครับเข้าซื้อแล้วทองคำจะร่วงลงไหมนะครับแล้วถ้าไม่ซื้อจะตกรถไหมนะครับมากมายหลายคำถามนะครับทองคำจะไปทางไหนต่อดีนะครับ รอย่อแล้วซื้อดีไหมนะครับอะไรแบบนี้นะครับนะบางคนก็ยังเชื่อผมอยู่ว่า จะมี New High ที่ 2,800 บวกบวกขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยนะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับในช่วงวันที่ 27 จนถึง 29 มกราคม 2568 ครับมีดังนี้นะครับ ผมพูดถึง Gold Spot นะครับหรือแบบ USD ต่อออนก่อนนะครับหรือว่าเป็นแบบ XAU ต่อ USD เนี่ยนะครับ ภาพรวมนะครับก็ เดิมทีเนี่ยนะครับทุกท่านคงทราบอยู่แล้วว่าเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยนะครับราคาทองคำเนี่ยมันไปทำนิวไฮสูงสุดเนี่ยที่ราคา 2,793 เหรียญนะครับก่อนที่จะปรับตัวลงไปแรงๆนะครับ200 กว่าเหรียญเนี่ยนะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยได้ที่ 2785 เมื่อวันศุกร์นะครับนะก็เท่ากับว่าปรับตัวลงไปประมาณ2เดือนนะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมา5วันนะครับ ง่ายๆนะครับทองคำจะขึ้นต่อได้ไม่ได้นะครับตอนนี้ทุกท่านรู้แล้วนะครับว่าด่านสำคัญที่ทองคำจะขึ้นได้หรือไม่ได้ตอนนี้อยู่ที่ราคา 2785 กับ 2793 นะครับถ้าเกิดราคาทองคำนะครับมันทะลุ 2785 ขึ้นไปได้นะครับก็เตรียมตัวนะครับเปิดซื้อบายแบบหมดหน้าตักได้เลยนะครับเพราะอย่างน้อยๆนะครับมันไป ทดสอบด่านแรกเนี่ยที่ 2793 แน่นอน 100% นะครับ 100% เลยนะครับนะไม่มีกักรอบนี้นะครับนะทะลุ 2785 ขึ้นไปได้ขึ้นไปทดสอบนิวไฮใหม่ที่ 2793 แน่นอน 100% นะครับและ เชื่อได้ว่าทะลุ 2793 แน่นอนและเมื่อทะลุ 2793 ขึ้นไปได้นะครับให้เปิดซื้อบายนะครับหมดหน้าตักได้เลยนะครับทะลุ 2793 ขึ้นไปได้นะครับยังไงยังไงก็ทะลุ 2,800 เหรียญนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วนะครับนะย้ำนะจะต้องผ่าน 2 ด่านนี้ให้ได้นะครับคือ 2785 กับ 2793 นะครับก็จะมีนิวไฮใหม่ที่เป็น 2,800 บวกๆนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดมันทะลุ 2785 กับ 2793 ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ หลายคนกลัวว่ามันจะติดดอยไหมทองคำจะทิ้งตัวลงมาหรือเปล่านะครับผมตอบเลยว่าตอนนี้เพิ่งต้นปีนะครับไม่ต้องกลัวเลยครับทะลุ 2793 ไปได้นะเกมมันจะพลิกเป็นแบบนี้ครับ กรอบทองคำเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันจะวิ่งนะครับจะยุกลายว่าปีนี้เนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันจะอยู่ในเลนจ์ของ 2,800 2,900 นะครับกับ 2,600 ถึง 2,500 นะครับนี่คือเลนจ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ 2,700 ไม่ต้องพูดถึงถือว่าเป็นราคาตรงกลางและเป้าของเราปีนี้เนี่ยมองไปที่ 2,800 ถึง 2,900 กับถอยลงมาอยู่ที่ 2,600 กับ 2,500 มีแค่นี้แน่นอนนะครับท่านได้เห็นแน่นอนนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเล่นตามแผนได้เลยนะครับ เบื้องต้นผมขอสรุปแผนการซื้อขายทองคำแบบนี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะครับแผนแรกนะครับก็คือว่าให้เล่นตามน้ำนะครับหรือว่าตั้งเปิดซื้อ buy stop รอเอาไว้ครับไม้แรกครับถ้าเกิดราคาทองคำทะลุ 2775 ขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 2781 จนถึง 2783 นะครับไม้ที่2ครับทะลุ 2781 ขึ้นไปได้ครับไปปิดกำไรที่ราคา 2787 จนถึง 2789 นะครับไม้ที่3ครับจะตั้งซื้อนะครับที่ 2785 ก็ได้หรือจะ 2787 ก็ได้นะครับทะลุไปได้นะครับไปปิดกำไรที่ราคา 2792 จนถึง 2794 นะครับไม้นี้นะครับขอแบบเต็มแม็กเลยนะครับ ไม้ที่4นะครับ ตั้งซื้อที่ราคา 2794 นะครับก็ทะลุไปได้ครับไปปิดกำไรที่ราคา 2802 จนถึง 2804 นะครับ ไม้นี้ครับก็เช่นเดียวกันครับไม่ใช่แค่เต็มแม็กอย่างเดียวครับเอาแบบหมดหน้าตักเลยนะครับนะยัดเต็มเหนียวเลยนะครับและพอเป็นไม้ที่5ครับก็เริ่มแผ่วลงนิดนึงนะครับนะ ทองคำทะลุ 2802 ขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ 2808 จนถึง 2810 นะครับแล้วก็มาที่6นะครับถ้าเกิดทองคำทะลุ 2808 ขึ้นไปได้นะครับก็ไปปิดกำไรที่ประมาณ 2812 จนถึง 2814 นะครับถ้าเกิดถึงช่วงประมาณ 2814 แล้วนะครับก็พยายาม ลดจำนวนออเดอร์คำสั่งซื้อให้น้อยลงนะครับนะเพราะว่ามันก็จะไปติดด่านประมาณ 2815 จนถึง 2820 ประมาณนี้นะครับนะตรงนี้มันจะเริ่มแผ่วนะครับทองคำก็จะเริ่มถอยหลังกลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็แปลว่ามันก็จะอาจจะไปป้วนประมาณ2820นะครับแล้วถอยกลับมาที่ 2,800 ต้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนหนังสติ๊กครับก่อนจะขึ้นไปต่อนะครับจะต้องง้างถอยหลังลงมาก่อนนะครับแล้วค่อยพุ่งขึ้นไปนะครับ อ่ะแผนที่2นะครับ เล่นสวนทางนะครับเล่นสวนทางก็หมายความว่ารอให้ราคาทองคำเนี่ยมันย่อตัวลงมาก่อนนะครับแล้วค่อยๆทยอยเข้าเปิดซื้อ buy นะครับโดยการตั้งเปิดซื้อ buy limit นะครับให้ตั้งเปิดซื้อ buy เอาไว้ไม้แรกครับที่ราคา 2765 2759 2752 2747 แล้วก็ 2741 นะครับอ๋อผมลืมบอกเรื่องสำคัญไปเรื่องหนึ่งนะครับว่าไอ เทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับปัจจุบันนะมันก็เสียสมดุลแบบต่อเนื่องนะครับทำให้จุดสับขาหลอกนะครับหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนนะครับในช่วง3วันแรกนี้นะครับอยู่ที่ราคา 2,740 เหรียญนะครับนั่นแปลว่าถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันย่อตัวลงมาหลุดต่ำกว่า 2,740 เหรียญลงไปได้นะครับก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะครับทองคำก็จะเข้าสู่โหมด sideway อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหลุดต่ำกว่า 2740 ลงมาได้รอบนี้นะครับสัญญาณเทขายทำงานเนี่ยนะครับก็ เป้าหมายกำไรเนี่ยจะอยู่ที่กรอบราคากรอบแรกเนี่ยที่ 2720 จนถึง 2725 แล้วก็เป้าต่ำสุดครับอยู่ที่ประมาณ 2705 จนถึง 2710 นะครับนี่คือเป้าขาลงของทองคำนะครับ อีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสตาร์ทนะครับของเทรนขาลงระยะกลางนะครับจะอยู่ที่ตำแหน่งราคา 2,765 เหรียญเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ผมบอกให้ตั้งเปิดซื้อ buy limit นะครับที่ 2765 ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากซื้ออยากจะเล่นขาลงให้รู้ไว้ว่าถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า 2765 ลงมาได้ครับมันเป็นจุดสตาร์ทของเทรนขาลงระยะกลางนะครับถ้าเกิดใครเปิดขาย sell ลงมาที่ 2765 นะครับก็มากินกำไรตามที่บอกเมื่อกี้นะครับเป็น step step ได้เลยนะครับนะเปิดขาย sell 2765 มากินกำไรที่ 2759 เปิดขาย sell ที่ 2759 มากินกำไรที่ 2752 เปิดขาย sell ที่ 2752 มากินกำไรที่ 2747 แล้วก็เปิดขาย sell ที่ 2747 มากินกำไรที่ 2741 นะครับแล้วก็แน่นอนครับเปิดทองคำครับหลุดต่ำกว่า 2740 ลงไปได้ครับทองคำก็เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางทันทีนะครับ อ่ะจบและสำหรับ Gold Spot นะครับผมสรุปให้แบบนี้นะ โดยส่วนตัวแล้วนะครับอาจารย์เติ้งยังให้น้ำหนักทองคำนะย่อตัวลงมาแล้วอัดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับตราบใดที่ราคาทองคำนะครับยังยืนเหนือ 2,740 เหรียญได้อยู่นะครับอาจารย์เติ้งกล้าฟันธงเลยนะครับว่าทองคำนะครับจะยังไม่ใช่เทรนขาลงเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดทองคำยังยืนเหนือ 2740 ได้ตลอดทั้งอาทิตย์นี้นะครับเราจะได้เห็น new high ใหม่ที่ 2,800 เหรียญบวกๆขึ้นไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดผมพลาดนะครับเกมมันเกิดพลิกล็อกนะครับหลุดต่ำกว่า 2740 ลงไปได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เล่นเปิดขาย sell ตามน้ำลงไปก่อนนะครับใครอยากจะ cut loss ฝั่ง buy ก็ cut ใครที่มีเงินในพอร์ตเพียงพอก็ไม่ต้อง cut นะครับถือไปก่อนนะครับก็มันลงมานะครับเหมือนคราวที่แล้วอ่ะลงมานะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็กลับตัวขึ้นไปนะครับเชื่อเถอะว่า คนที่ชื่อทรัมป์นะครับนะไม่เคยทำให้ผิดหวังเรื่องทองคำนะครับนะยังไงทองคำก็อาจจะลงต่อยาวๆสักพักแล้วก็ปรับตัวกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับนะ อ่ะจบมาดูในส่วนของคนซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 กันบ้างนะครับผมขอพูดถึงค่าเงินบาทก่อนละกันนะครับหลายคนก็คงอยากรู้ว่าค่าเงินบาทนะครับมันจะแข็งค่าต่อไหมนะครับหรือว่าจะอ่อนค่าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับจากการคำนวณเบื้องต้นนะครับค่าเงินบาทในอาทิตย์นี้นะครับจะมีโอกาสอ่อนค่ากลับขึ้นไปได้นะครับอาจจะอ่อนค่ากลับไปได้ที่ระดับประมาณ 33.80 จนถึง 34.10 บาทต่อดอลลาร์นะครับแต่ที่น่าห่วงกว่านั้นก็คือว่ามันมีโอกาสจะแข็งค่านะครับได้มากกว่านี้อีกนะครับมีโอกาสจะแข็งค่าได้ถึงระดับ 33.20 จนถึง 33.30 บาทต่อดอลลาร์นะครับแล้วก็ต่ำสุดที่อาจารย์เติ้งคำนวณได้ครับมีโอกาสจะแข็งได้ถึง 32.90 จนถึง 33.00 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ทองแท่ง 96.5 นะครับก็เปิดตลาดมา 2-3 วันแรกนะครับก็ให้ดูเลยว่าจันทร์อังคารพุธเนี่ยนะสังเกต ราคาทองคำแบบนี้ครับว่า ด่านสำคัญนะครับที่จะทำให้ราคาทองแท่งไทย 96.5 นะครับมันปรับตัวลงต่อได้หรือไม่ได้ครับอยู่ที่ด่านราคา 43,900 บาทต่อบาททองนะครับถ้าเกิดราคาทองคำหลุดต่ำกว่า 43,900 บาทลงไปได้นะครับ ชาวดอยงานเข้าแน่นอนนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงลึกเลยนะครับจะกลับไปที่ระดับประมาณ 43,600 จนถึง 43,700 บาทต่อบาททองนะครับและถ้าหลุดต่ำกว่า 43,700 บาทลงไปได้ด้วยนะครับมองเลยว่าทองคำลงต่อยาวๆแน่ๆนะครับ อาจจะลงได้ถึงประมาณ 43,400 จนถึง 43,500 บาทต่อบาททองนะครับแต่ ตอนนี้นะครับราคาทองคำนะครับยังยืนเหนือ 43,900 บาทได้อยู่นะครับก็ยังจำเป็นที่จะต้องกัดฟันแล้วก็อดทนนะครับแล้วต้องเชื่อเอาไว้ก่อนว่าราคาทองคำยังมีโอกาสที่จะ rebound กลับตัวขึ้นไปได้อยู่นะครับโดยกรอบแรกครับถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ 43,900 บาทได้อยู่นะมีโอกาสที่จะ rebound กลับตัวขึ้นไปกรอบแรกอยู่ที่ 44,200 จนถึง 44,250 บาทต่อบาททองนะครับและถ้าเกิดทองคำทะลุ 44,250 บาทขึ้นไปได้นะครับให้เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับเป้าหมายกำไรจะอยู่ที่กรอบราคา 44,350 จนถึง 44,400 บาทต่อบาททองนะครับและถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถทะลุ 44,400 บาทขึ้นไปได้นะครับก็เปิดซื้อ buy เต็ม max เลยครับถ้าทะลุ 44,400 บาทลงมาได้นะครับทองคำโอกาสที่จะปรับตัวลงในยากแล้วนะครับมีโอกาสจะไปฟันกำไรสูงสุดเนี่ยได้ที่ประมาณ 44,600 จนถึง 44,700 บาทต่อบาททองได้เลยนะครับอันนี้ค่อยสมน้ำสมเนื้อกับการรอคอยหน่อยนะครับอ่ะจบนะครับก็ลองมาดูว่าภายใน 2-3 วันแรกนะครับหลังจากเปิดตลาดมาพรุ่งนี้นะครับทิศทางทองคำจะเป็นไปตามแผนที่อาจารย์เติ้งให้เอาไว้หรือไม่อย่างไรนะครับคลิปนี้ยาวนิดนึงนะก็หวังว่าละเอียดยิบแล้วนะครับเล่นตามแผนนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้กำไรจากการลงทุนทองคำใน 2-3 วันนี้ครับสวัสดีครับ